สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มถูกใจเพิ่มยอดไลค์ของโพสต์ Instagram นะผมทำยังไงมาดูกันได้นะอันดับแรกนะผมเพื่อนเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อนก็สามารถคลิกลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่เว็บไซต์นะผมเพื่อนๆมาที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกตรงนี้นะผมตรงกลางหน้าจอนะเพื่อนๆจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ Instagram นะผมเลื่อนลงมาเพื่อเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมเรามีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของหมวดหมู่ถูกใจ Instagram ตรงนี้เลยนะบริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะผมในส่วนของลิงก์นะผมไป copy ลิงก์โพสต์เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดไลค์ยอดถูกใจกันได้เลยนะก็เป็นโพสต์นี้นะผม copy มาได้เลยนะหรือว่าโพสต์กดปุ่มสามจุดตรงนี้นะผมจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะ กดวางลิงก์ได้เลย ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะผมแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดไลค์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอนะผมเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกันในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่นะเป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะซ้ายบนนะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมด้านล่างนะเป็นสถานะรอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสามช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet Cryptocurrency นะผมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผม เอาหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆเอามาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลยหรือว่าเพื่อนจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะขวาบนก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปนะผมจะเป็น คิว อาร์ Code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเนาะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ ซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบห้าร้อยบาทเราสามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผม ออกมาถึงสี่ร้อยเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับแต่ดีจริงๆแล้วเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วยังสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะครับ ซีรีส์เขาก็อัปเดตมาเรื่อยๆเลยนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่ายอด ไลค์เราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมตอนนี้เก้าไลค์นะผมเดี๋ยวลองกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะผมทยอยเพิ่มมาแล้วนะผมจากเก้าไลค์เป็นเจ็ดสิบสี่ไลค์แล้วนะผมรออีกสักพักก็ยอดไลค์ก็น่าจะเพิ่มแบบเป็นครบหนึ่งร้อยตามที่เราสั่งไปแล้วนะผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ตรงตามที่สั่งไปเลยนะผมเราก็สั่งไปหนึ่งร้อยนะเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยเลยทีเดียวนะผมถือว่ารวดเร็วเลยจริงๆนะผมเว็บไซต์ เค เอ็ม พี Social นะครับเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามยอดแชร์อะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็น Instagram นะผมที่ผมพาเพื่อนๆทำนะผม YouTube Facebook หรือว่า TikTok ก็สามารถทำได้เช่นกันนะผมก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะผมที่ผมไม่ได้เอ่ยมานะผมหากเพื่อนๆสนใจนะผมที่จะมาใช้งานเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้ที่คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้กับเพื่อนๆนะผมเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ